อ๋อไม่ชอบกินเท่าไหร่
อุ๊ยตายแล้ว กินไม่ได้แล้วมั้ง กินได้อยู่แหละ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ พบกับช่อง MindMint นะคะ วันนี้คือมิ้นอะ คือว่ามิ้นอะติดโควิดใช่ไหมคะทุกคน แล้วตอนนี้มิ้นอยู่ที่กักตัวนะคะ อยู่กับรูมเมทนะคะ ตอนนี้คือมิ้นอะอยู่หลายวันใช่ไหมคะ 14 วัน แต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำอะไรใช่ไหม คือกินข้าวของโรงแรมก็เบื่อใช่ไหมคะ วันนี้มิ้นก็เลยสั่งเซเว่นมา มาดูกันว่ามิ้นทำอะไรนะคะ พี่ปุ้ยสวัสดีค่ะก็เรา อ้าวกัน คือสิ่งที่มินต้องเตรียมก็คือ นี่เราจะทำมาม่าเกาหลีกัน เรามาดูกันนะคะว่า กักตัวยังไงไม่ให้เครียดนะคะ นี่นะคะ เรามีมาม่าเกาหลี2ห่อ แล้วก็นี่มอสซาเรลล่าชีส แล้วก็มีไข่ยางมะตูมนะคะ เพราะว่ามินสั่งไข่ไก่สดไปแต่ว่ามันหมดนะคะ นี่เรามีหม้อแล้ว เราต้องเตรียม
ประมาณ
นี่นะคะ เราเปิดหม้อก่อนอันดับแรกเราใส่น้ำเข้าไป
อย่าพูด
นี่นะคะ คือมินพยายามหาวิธีที่ติดโควิดยังไงไม่ให้เครียดนะคะ คือต้องนี่ไง เราหาของกิน ตอนนี้มันเริ่มเดือดแล้ว คือโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่พี่ที่ติดด้วยกันนะคะ เอาหม้อมาด้วย นี่เป็นยังไงคะ เราก็เลยได้แบบทำเมนูนี้ตื่นเต้น เดี๋ยวจะให้พี่ปุ้ยรีวิวนะคะ ว่ามันอร่อยไหม
เขาอยู่เบื้องหลัง
ให้พี่ปุ้ยรีวิวนะคะ นี่ไงมันจะกลายเป็นคลิปความทรงจำไงพี่ปุ้ย
ความทรงจำที่เราได้ติดโควิดอะนะ
ของเรา เราได้เจอกันแบบแปลกๆนะ เราต้องแบบไม่สบายกันถึงได้มาเจอกัน
แล้วเราก็ต้องรอดไปด้วยกัน
ใช่ เราต้องรอด ถือว่าบังเอิญติดมาแล้วก็ไม่เป็นไร เราทำใจให้สบาย นี่ เดือด เราต้องเทน้ำทิ้งแล้วนะ
ใช่ต้องเทน้ำทิ้ง
ไม่ต้องกินแบบแห้งๆ
ทำแลบทำลายทำแลบทำแลบทำลายเลยคุณ
แล้วก่อนนะ เราจะหาที่ตั้งกล้องใหม่ก่อน
อะไร มันเดือดแล้ว
ตอนนี้เราก็ได้ มุมใหม่แล้วนะคะ ดูความแบบหม้อเดือดสิ
มันเดือดแล้วทุกคนตอนนี้ใส่
ใส่ไปเลยค่ะตอนนี้ เราอยู่กัน3คน เราต้องอยู่อย่างมีความสุข เพราะเราจะหายไปใช้ชีวิตปกติ ไม่ดราม่านะคะผมว่าคนติดโควิดทำไมอยู่สบายจัง คือ ก็ไม่มีใครอยากติดนะคะทุกคน <laughs> เราไม่ดราม่ากันนะคะ
ใส่ไปก่อนอันนึงแล้วกัน
ถ้ามีตะเกียบมันจะคือแบบว่ามีความแบบเกาหลี
เกาหลีมาก
เอ อ
แต่ไม่มีตะเกียบก็อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะ
ใส่ไอ้ของแกไป เดี๋ยวก็ใส่ทีหลังดีกว่า
อันนี้ยังไม่ได้กินนะ
ไม่เป็นไร
เพราะว่า มันไอ้นี่มา
มันต้องเวฟใช่ไหมล่ะ เฮ้ยแกมันมีความแบบเกาหลีจริงนะเว้ย เกาหลีเขาจะกินแบบว่า ผุดๆอย่างนี้เลย สลับนี่สลับนี่ ฉันตื่นเต้นมากเลย ฉันไม่ได้กินอะไรแบบนี้มา หลายวัน
แต่ว่าต้องเทน้ำออกก็มาใส่ซอส
รอให้มันสุกก่อน
แล้วก็ใส่มอสซาเรลล่าชีส
ปิดฝาไว้ นี่ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูตอนมันเสร็จนะคะทุกคน เดี๋ยวแกก็ให้แกส่งเค้กฉันด้วย แบบเร็วๆ
ปั๊บปั๊บปั๊บ นะตะเกียบจะเป็น feel เกาหลีแบบนี้
เออใช่ ไม่มีตะเกียบไหม คุณผู้อิ่มไปแล้วจ้า <laughs> มันเริ่มสุกแล้วเหรอ อีกหน่อยปะ
ไหนจับหน่อย
อีกหน่อยปะ
ขออันหนึ่งมันจะเล็กกว่านี้
โอเค
มันชอบพอดี
เออ อีกหน่อย
นี่มันจริงๆเขาตักน้ำใส่
อีกหน่อยปะ
ได้
ไปค่ะทุกคนไปค่ะออกแล้ว อ้าว
อุ้ยอะไรไหม
มันลั่นมันลั่นนิดนึง ไปค่ะวันนี้เราจะไปเทน้ำออกกันนะคะ ไป
ขอถ่ายแป๊บนึง
มาแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ
เราจัดให้มันดูน่ากินนะคะ
อ่ะเราก็เสียบสายไปใหม่อีก ให้มันผุดๆอันเบอร์ไหนวะ
เอาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
นี่เหรอ
ฝั่งขวาเออ
แล้วเราก็ใส่โมโลน่าลงไป ฉันพูดของฉันว่าเมื่อกี้โมโลน่า
บ้า
โบโลน่า
มันคือโบโลน่า
มันคือโบโลน่านะคะ หยิบได้ไหมอะ
หยิบเลยแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็ได้
นี่เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเสร็จนะคะว่าหน้าตามันน่ากินขนาดไหน เราตักตรงนี้ไปเลยดีกว่าไหม
นี่
เราจะไม่ทำให้การหยิบนะคะเวลามือเมื่อกี้
แล้วก็ชีสตรงข้างบนแล้วก็มีผัก
นี่
แล้วก็สู้แค่คูณสองนะแกดูดิ
ใช่ มันต้องใช้มือจับนะฮะ
ต่อไข่ก็ไม่อู้
นี่เราจะแกะไข่ก่อน จริงๆเราต้อง แค่เอาช้อนหั่นกลางนะ
แตก นี่แหละมันคือศิลปะในการทำอาหาร
เออ ได้อยู่ อุ้ย
อุ้ย
เกลือ
แกจะให้กินเปลือกไม่ได้นะ โอเค
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเคค่ะ พี่ยิ้มทำไมอ่ะพี่ถ่าย
ว้าว พี่ปุ้ยกินเผ็ดอยู่แล้วน่าจะกินได้
ชิมพอให้รู้ว่า เอ๊ะมันลองจะกินอะไร
อุ๊ยตายแล้วกินไม่ได้แล้วมั้ง กินได้อยู่แหละ <laughs> ไม่นะมันร่วงนะ กินไหม
Gave you 10 a week ago.
ช่างมัน
กินได้ เลย
You told me that you got me when your
เออ ไม่มี ใครรู้นะเมื่อกี้ไม่มีใครเห็นใช่ไหมคะ
Patiently, 'cause you my homie, bro. But times is getting hard, so I'ma need to see that cheddar though.
โอ้
You ain't been picking up. You finding escapes. I might have to wipe.
ค่ะ ดู react ของพี่ปุ้ยนะคะ ว่ามันอร่อยไหมนี่ เราจะให้ดู นี่ตอนนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาดู react ต่อไปนะ เอาเลยค่ะ
And you holding to my money like you Oscar proud. I'ma find you.
เอาชีสไปด้วย เอาไข่ไปด้วยค่ะ
To your hair just like I'm Cantu. It's a couple things in life I'll make amends to, but owing me some money, hell no, this a no can do.
ว้าว สุดยอดมาก โอ้โห โอ้โห ยาวเป็นเมตรเลยฮะตอนนี้ ชีสยาวเป็นเมตรเลยครับ ว้าว อย่างกับเส้นบะหมี่เนี่ย ยอดมาก เอาไข่ไปด้วยค่ะ ไข่ไปด้วย
เบอร์หน้าด้วยค่ะ
เอาให้มันครบค่ะเอาให้มันครบ คนถ่ายน้ำลายไหลเลยนะคะเนี่ย มันต้องอร่อยมากๆแน่ๆ เอาดูแองพี่ปุ้ยหาชิมอร่อยไหมคะ ชิมค่ะ
อืมอร่อย
เฮ้ยเอายัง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  อืม อืม
อร่อย
อร่อยชาติเป็นไง สุดยอดเลย
อร่อยให้ฟังสักคำสิคะ อร่อย
รีวิวตัวเองนะคะตอนนี้
Cover them up so you don't see beyond the mask. My world's a dying star.
อร่อยมากนะคะ
Falling for you is bury me in smoke and smoke and I take me to the ending of the story. I'll see you in the morning.
พี่ปุ้ยสวัสดีค่ะก็เร็ว อ้าวกัน